แมนชั่นรีโนเวทใหม่ใกล้สวนสาธารณะอุเอโนะราคา สี่สิบสี่ ล้านบาท ข้างในจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่า ห้องนี้เป็นรูปแบบห้อง ทู แอล ดี เค พื้นที่ เจ็ดสิบห้า ตารางเมตร ห่างจากสถานีเนซึ สี่ นาที และห่างจากสถานีอุเอโนะ สิบสอง นาทีเท่านั้น สามารถมองเห็นบ่อน้ำจากสวนสาธารณะได้อีกด้วย บริเวณอ่างล้างหน้ามี สอง อ่างด้วยกัน และภายในห้องน้ำยังมีอ่างอาบน้ำให้อีกด้วย ห้องนอนทั้งสองห้องมีขนาดกระทัดรัด แต่ก็สามารถแบ่งสัดส่วนได้เป็นอย่างดีเลย พื้นที่ภายในห้องจะเป็นสีขาว จึงทำให้สามารถตกแต่งได้ง่าย ที่สำคัญห้องนี้ยังเป็นห้องมุมอีกด้วย จึงสามารถมองเห็นวิวจากห้องได้แบบนี้เลย บริเวณห้องโถงก็สามารถมองเห็นครัวได้แบบนี้เลย อุปกรณ์ภายในครัวก็ครบครัน มีทั้งเครื่องล้างจาน มีเตาย่าง และมีเตาแก๊สทั้งหมด สาม เตาด้วยกัน จากระเบียงห้องก็สามารถมองเห็นวิวอุเอโนะได้แบบนี้เลย สถานีอุเอโนะเป็นสถานีที่สามารถเดินทางไปไหนได้สะดวก จะอยู่หรือเที่ยวก็ดีทั้งนั้น